สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา
วัน
มากิน KFC
เหรอกิน KFC อร่อยไหมคะ
อร่อย
แล้วมันดูดไม่ได้ไหมล่ะคะเนี่ย <laughs> โอ้ป้า
เออเดี๋ยวดีก็บีบใส่ได้อย่างนั้นเดียว
ขอมะเขือเทศหน่อยมะเขือเทศ
ทำไมได้ทำไมได้สอง
อืมซาร์เคิลแบบ
เป็นไงคะ
เฮ้ยไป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 
จับไปดีจับไปดี
อ๋อ
เราจะอะแดปกัน
เคลียร์แล้วนะจ๊ะ
ทำไมได้สองถาดนะคะ แล้วเป็นไง
อร่อย
It's yummy. What you eat? What you eat? หืม เอานี่ไหมเฟรนช์ฟราย โอเค จิ้ม เอาใส่ในนี้ในกล่องหนูดีกว่า โอเค โอเคไหม
อร่อย
วันนี้วันเกิดลุงใช่ไหมเลยเลี้ยงลุง
ยัง
เลี้ยงเบอร์เกอร์ลุง
เลี้ยงเราเหรอ
ใช่ไหมเออใช่
เลี้ยงเราด้วยเงินเราไง
บ้าให้เงินเธอได้ยังไงเราสแกนให้เธอเดี๋ยวเมื่อกี้ เออ
ปวดเออ
เหรอ เออ
อันนี้ก่อน
เคยซื้อแต่เคยซื้อตั้งแต่ของขางห่างพอมาซื้อของในห้างซื้อบ่เป็น
อืม
<laughs> สิกินอีหยังดี สั่งจังไดล่ะ บอก <laughs> สั่งก็บ่เป็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สั่งก็บ่เป็นอกไก่
ไม่มีน่องเหรอ
อกไก่
อืม
สั่งก็บ่เป็นเคยสั่งตั้งแต่อาหาร ตลาดสดบ้านเฮา
ลุงเนี่ยนะ
ฟันขึ้นแล้วเหรอเนี่ย กินได้ หึ โอเค
มันดึงยาก
It's yummy.
มันดึงยาก
เหรอ แล้วมันอร่อยไหมคะ อืม
ตอนอย่างนักเก็ตนะ
อาบาเกติไป อืม
ชุด439อ่ะมันให้น้ำสี่แก้ว
แต่พี่ผู้ไม่เอาไง พี่ผู้อยากกินทาร์ตไข่ อืม
อันนี้ 399แล้วน้ำเท่าไหร่
อยากกินทาร์ตไข่ น้ำ97 บาท โอ้399เหรอ มันทั้งหมดมัน497 บาท
ตั้ง399
มัน400ก็ น้ำก็98 บาทอะ แก้วละเท่าไหร่ แก้วละ 40
แก้วละ49
อืม
เออ ให้กินหลายๆแก้ว
น้ำเลย
<laughs> It's yummy.
จ้ะ
What is this?
เออนัก เก็ตนักเก็ต
What is this? Nugget. โอเค โอเค say goodbye หน่อยเราจะกินแล้ว
Goodbye.